แปลกใจกันไหมคะว่าทำไมห้องครัวเราถึงติดผ้าม่านแบบนี้ ตอนนี้นะคะหวานอยู่ที่หมู่บ้านนนทวี 8 ค่ะ และวันนี้นะคะหวานจะพามาดูครัวแบบต่างประเทศแบบนี้กันค่ะ และติดผ้าม่านสวยๆค่ะ ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วลูกค้านะคะ จะไม่ค่อยเห็นว่าหวานแนะนำให้ติดเป็นผ้าม่านในครัวแบบนี้นะคะ แต่ที่นี่ที่ติดผ้าม่านในครัวนะคะ เพราะว่าเชื่อมไปกับห้องรับแขกนะคะ และครัวตรงนี้นะคะ เป็นครัวแบบฝรั่งนะคะ ก็คือครัวแบบเหมือนบ้านในต่างประเทศเลยที่มีครัวอยู่ในบ้านเนาะซึ่งครัวแบบนี้ค่ะเขาไม่ทำกับข้าวหนักกันนะคะ ก็คือจะทำกับข้าวเบาๆ เพื่อให้ดูเขาเรียกอะไรครัวสวยๆทำกับข้าวเบาๆอุ่นๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเป็นครัวไทยแบบบ้านเรานะคะ ก็ต้องไปทำนอกบ้านนะคะ แบบนั้นก็เลยต้องติดเป็นแบบมูลี่นะคะ หรือว่าม่านม้วนนั่นเองเนาะแต่ถ้าครัวแบบนี้ก็คือติดนี่เลยผ้าม่านสวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าห้องรับแขกของเรานะคะ ก็จะเป็นผ้าม่านเหมือนกันค่ะ เราก็เลยเชื่อมกันแบบนี้เลยนะคะ โทนสีนะคะ ก็จะเป็นโทนสีเดียวกับห้องรับแขกแบบนี้เลยค่ะ ก็คือสวยงามมากนะคะ โทนสีอ่อนเนาะเพื่อให้แบบว่าบ้านดูสว่างดูโล่งขึ้นค่ะ มาดูกันที่แบบม่านนะคะ แบบม่านที่นี่ก็คือติดเป็นแบบม่านลอนรางเทปนั่นเองค่ะ ม่านคือเป็นแบบม่านลอนรางเทปนะคะ ส่วนม่านโปร่งนะคะ ก็คือแบบจีบนะคะ นี่เลยค่ะผ้าโปร่งตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เราแถมนะคะ และแบบม่านนะคะ ก็คือเป็นแบบที่เราแถมเลยก็คือแบบจีบนะคะ แบบเนี้ยลูกค้านะคะจะ save budget เรื่องของค่ารางได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะว่าตัวม่านโปร่งเนี่ยค่ะ ลูกค้าก็ไม่ต้องเพิ่มค่ารางเนาะ แต่ตัวม่านทึบนะคะ เป็นแบบม่านลอนรางเทปก็เลยต้องเพิ่มเป็นค่าราง ให้เปลี่ยนเป็นลอนรางเทปนิดนึงนั่นเองนะคะ ส่วนตัวผ้าทึบนะคะ เป็นแบบกันรังสี UV นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าพรีเมียมดิวเอานะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าจะออกเนื้อด้านๆ matte ๆหน่อยนะคะ แล้วก็นุ่มๆเนาะนุ่มๆเนียนๆ ตัวนี้ก็คือเวลาติดออกมาแล้วลอนจะสวยเร็วมากๆเลยนะคะ แนะนำเลย ถ้าเป็นม่านลอนรางเทปนะคะ ถ้าติดผ้าตัวนี้ก็คือ สวยมากๆ ถ้าลูกค้าไม่ชอบเป็นผ้าไหมหรือใดๆเนาะก็แนะนำตัวนี้ค่ะ สวยสวยจริงๆ และมีหลายเฉดสีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสีครีม สีน้ำตาล สีเทาอ่อนเทาเข้ม คือมีหลายเฉดสีเยอะมากๆนะคะสำหรับผ้าตัวนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ที่เห็นก็คือมันเป็นช่องเล็กๆค่ะ ถ้าช่องเล็กๆแบบนี้ก็แนะนำให้ติดเป็นม่านพับแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะยื่นออกมาจากผนังไม่เยอะนะคะ และด้านนี้ก็คือลูกค้าอาจจะวางเป็นโซฟานะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นทีวีเนาะ ก็ติดแบบนี้ก็อยู่ด้านหลังโซฟาก็สะดวกในการใช้งานดีค่ะ แต่ถ้าไม่ติดม่านพับติดอะไรได้บ้างนะคะ ก็สามารถติดเป็นมู่ลี่ไม้ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าให้อยู่ในโปรโมชั่นนะคะ save budget เนาะ ก็นี่เลยค่ะ ติดเป็นม่านพับสวยๆแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมของบ้านนะคะ ที่ทำครัวในแบบต่างประเทศแบบนี้ค่ะ ติดผ้าม่านออกมาแล้วก็คือสวยมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการประเมินราคาถ้าเป็นบ้านโครงการนะคะ สามารถส่งรูปถ่ายนะคะ ทุกชุดเลยนะคะ ที่ต้องการติดผ้าม่าน หรือถ้าเป็นบ้านสร้างเองก็สามารถส่งขนาดมาให้ได้เหมือนกันนะคะ ขนาดกว้างสูงหน่วยเป็นเซนหรือเป็นเมตรก็ได้นะคะ มาให้ที่เพจด้านล่างนี้นะคะ มาประเมินราคาก่อน ถ้าราคาโดนใจโปรโมชั่นถูกใจก็สามารถจองนะคะ และนัดวันมาวัดออกแบบหน้างานเลือกผ้านะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะมาติดตั้งให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจด้านล่างนี้หรือที่ LINE @malidesign ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ